ghd Platinum Plus นะครับนะครับของใครที่มีอาการแบบนี้นะครับ ดูไว้นะครับเห็นไหมครับ เสียบไฟแล้วก็ลองเตือนไฟกระพริบสีแดงแบบนี้นะครับนะครับเป็นของ ghd Platinum Plus นะครับ ก็สามารถส่งซ่อมกับช่างเอกได้ครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ที่คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับเดี๋ยวช่างเอกจะทำการซ่อมเดี๋ยวมารีวิวต่อนะครับ หลังจากที่ซ่อมเสร็จนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะยังร้องเตือนไฟกระพริบสีแดงอยู่หรือเปล่านะครับ ผมเสียบปลั๊กกันครับ on สวิตช์นะครับ นี่ครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับ เดี๋ยวรอเซ็นเซอร์เขาทำงานตัดการทำงานนะครับ นี่ครับพออุณหภูมิ ถึง ขีดที่เขาพร้อมใช้ครับเขาก็จะตัดการทำงานครับ ghd ไม่มีปุ่มเร่งอุณหภูมิอะไรนะครับตัวนี้ทำงานระบบออโต้ครับ เส้นผมเป็นแบบไหนก็ปรับสภาพตามเส้นผมนะครับพร้อมใช้งานนะครับท่านเจ้าของก็ดูไว้นะครับ ผมกดปิดนะครับ นี่ครับ พร้อมส่งงานครับผม